ผมมีโอกาสได้เดินทางออกสอนนอกสถานที่บ่อยมาก และได้เจอคนอาชีพต่างๆนะครับ ก็ที่ได้รู้จักได้แลกเปลี่ยนความคิดนะครับ ส่วนวันนี้ผมมาสอนน้องดาวนะครับ
สวย
สาวศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือมีพื้นฐานแล้วนะครับ แฟนก็เคยหัดให้แต่ไม่กล้าไม่มั่นใจวันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาบ้านบึงชลบุรีนะครับ นัดกันไว้เรียนเกือบทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ส่วนหลักๆที่เน้นให้นะครับก็คือการทรงตัว การเลี้ยว การคืนพวงมาลัยสำคัญเลยคือการกลับรถนะครับ ถ้ากลับรถได้นะครับ เวลาเลี้ยวเวลาเข้าซอยเข้าซอกต่างๆเนี่ยจะง่ายขึ้นเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยการเลี้ยวการกลับรถเป็นอะไรที่น่าห่วงมากนะครับ บางคนเป็นไวบางคนวันเดียวก็ไม่ต้องเรียน บางคนอาจจะเรียนหลายวันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ
อ่าเลี้ยวเลยเลี้ยวด้วยเห็น
บางคนเก่งทุกอย่างทำงานเนี่ย
สุดเลย ให้สุดตั้งแต่แรก
หาเงินเก่งเป็นผู้หญิงที่
อ่าไม่ต้องรีบเร่งบอกไม่ต้องรีบเขาต้องรอเราอยู่แล้ว
หาเงินทำทุกอย่างเก่งหมดที่ผมเคยเจอ
โอเคขึ้นเลยสองรอบไม่ต้องรีบ
แต่มาตายตรงกลับรถจนเพื่อนๆแซวบางครั้งก็
อ่าเร่งซ้ายมาหน่อย เออ
เองก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างก็ได้นะ
ขับแบบนี้
คำคำนี้ผมได้ยินจากปากผู้หญิงคนหนึ่งที่หาเงินเก่งเดือนหนึ่งเป็นล้านนะครับส่วนน้อง
ถ้าธรรมดาน่ะน่าจะ เดินหน้า
สองเลยไหมหรือเบรก
ดาว จะกลับบ้านนะครับ ไปอยู่บ้านก็เลย
โอเค
อยากขับรถสร้างความมั่นใจเวลาเดินทางไกลนะครับ อาจจะช่วยแฟนนะครับ สลับเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าเดินทางไกลเนี่ยสำคัญนะ ต้องมีเพื่อนคุย แล้วก็ต้องสลับ เพราะว่ายิ่งเทศกาลเนี่ยรถติดเนี่ยเมื่อยแน่นอนนะครับ ใครสนใจคอร์สนี้นะครับ เรียนเสริมสร้างความมั่นใจ ผมไปหาถึงบ้านเลยนะครับ อยู่จังหวัดไหนผมไปหมดนะครับ เดินทาง ทุกจังหวัดขอให้ ทักมานะครับก็จะเน้นในส่วนเรื่องของผู้เรียนต้องการนะครับ
ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ไม่ว่าจะเป็น
พอขึ้นค้างเลยนะ
จอดรถขึ้นห้างอันเนี้ยที่ปัดน้ำฝนเสียพอดีผมเห็นเลย
ค้างเลย ไม่ค้างออกให้หมดอ่าค้างไว้
ผมก็เลยอ่ะ
โอเคเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคือมันมันปรับไม่ได้ละ
มาถึงร้านนี้เดี๋ยวลงไปซื้อมาเปลี่ยนให้
มันเสื่อมแล้วล่ะหน้าหน้าถอยเลนออกมาเนี่ยอันตราย
จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ ขึ้นทางด่วนด้วยเส้นชลบุรีก็จะมี
อ่า
ทางด่วนก่อนจะลงบ้านบึงนะครับเรามาจากเส้นพัทยา
ไปเข้าไปอีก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 เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นโอเคหมุนออกมาหมุนออกมาโอเค
นะครับก็ ฝึกทุกเส้นทางเลย หนึ่งวันเต็มๆ เป็นการเรียนขับรถที่เรียนขับรถจริงๆจังๆนะครับ บางจังหวะ ชั่วโมงสุดท้ายผมก็เลยลองให้น้องนะครับ ได้ฟีลการขับคนเดียวบ้างนะครับ ขับคนเดียวผมนั่งหลังเนาะสี่ประตูนะครับ ผมนั่งนั่งข้างหลังก็คุมไปก็บอกไปนะครับ ถ้าไม่มั่นใจผมไม่ปล่อยอย่างนี้นะครับ มันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ผมจะดูลูกศิษย์ด้วยนะครับ ว่าคนไหนทำได้อะจริงๆเขาแค่ว่า อ่าคนที่มาเรียนเสริมเนี่ย บางทีอาจจะแค่รู้ว่า เราอะทำถูกไหม กับการที่เราทำอยู่เนี่ย บางทีไม่มีใครสอนต่อกลับไปหาแฟนที่บ้าน บางคนก็สอนได้ บางคนก็สอนไม่ได้ เป็นการบอกนะครับ ก็เลยอยากมาฝึก อยากให้รู้ว่าที่หนูทำเนี่ยถูกไหมอ่าบางคนทำดีทำถูกนะ
ไม่ต้องรีบ
แต่ไม่ไม่รู้ว่าเราทำถูกจริงไหมนะครับ
ออกซ้ายสุดยิ่งดีเลยไหลทางอ่าออกอ่าซ้ายเลนสองอ่ะเลนสองเลนสองเออ
หลายคนเลยเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ใคร มีใบขับขี่แล้วมีนานแล้วด้วย แล้วไม่ได้จับรถบ้างครับ มีไหม
เร่งด้วย
ถ้ามีดูมาถึงตรงนี้
เร่งด้วยเร่งด้วย
คอมเมนต์
เร่งเบาแล้วก็เลนสองเลนให้ตอนนี้
ใต้คลิป ได้เลยเจอกันนะครับ
ปื๊ด
อยากไปเส้นไหนผมสอนหมดนะครับ สอนให้
เลยเข้าบ้านเลยนะอ่ะเร่งด้วยเบาๆเร่งแล้วเบรกด้วย
หนึ่งวันเต็มๆนะครับ เน้นเส้นทางที่ผู้เรียนต้องการนะครับเน้นทุกอย่างเลย
เบาก่อนเบาก่อน
อยากเน้นถอยเน้น
เบาก่อนเบรกไว้
อ่าเลี้ยวต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมอยู่กับน้องดาววันนี้คะแนนเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่หลังจากเราเรียนจบคอร์สแล้ว
ให้สิบเลยค่ะ <laughs>
ให้สิบเลยแสดงว่าแสดงว่าให้สิบไม่ธรรมดานะครับ แสดงว่าอ่า เชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง คิดว่าตัวเองทำได้ดีโอเคอ่าเดี๋ยวขอแถมตัวนี้ให้เป็นสติกเกอร์มือใหม่นะครับหัดขับ แล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
แปะอย่างนี้ได้เลยโอเค
ค่ะ
ถ้าแฟนขับแกะออกได้เวลาล้างรถลองแกะออก
ค่ะ
แกะออกเลยอ่าแกะออกเลย
ค่ะ
แกะออกอ่า โอเค มันสามารถแปะ เวลารีบๆขึ้นรถจะขับรถโยนอย่างนี้เลย หมดอ่าโอเคครูไปแล้วบ๊ายบายครับครับสวัสดี
<chuckles> ค่ะ